นี่นะคะน้องเฮอกำลังถ่ายแบบอยู่นะคะ ถ่ายเพื่อส่งแคสงานค่ะ เรามาดูกันนะคะ ดูค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ หล่อมากเลยค่ะ น่ารักนะคะเนี่ย ทำหน้าขึมๆหน่อยค่ะ หล่อค่ะหล่อ นี่นะคะ หล่อคมเข้มค่ะ แรปโย่เลยตอนเนี้ย <laughs> จุ๊บจุ๊บแบบจุ๊บ เย้